ร้องทำไมอ่ะแห้ง แห้งจะร้องทำไม ตะวันตกนกนอนค่ะ งอแงค่ะเหมือนเด็กเลย พี่นาพามาชมเนาะ เจ้าแห้งกับเจ้าอ้วนนะคะ เจ้าอ้วนเนี่ยเขากินอาหารกินเองได้แล้วนะ เขากินเองได้แล้วเนี่ยอ้วนเนี่ยอ้วนตัวตัวกลมเนี่ย ส่วนเจ้าแห้งนี่พี่นายังต้องป้อนเนาะ แต่กลางคืนพี่นาอ้วนมานอนเป็นเพื่อนแห้ง กลัวแห้งจะเหงานะคะ ร้อนมากเลยค่ะ ร้อนมากเลยดูแห้งแต่แห้งร้องไม่หยุดเลย เดี๋ยวพี่นาก็เตรียมจะป้อนอีกหนึ่งรอบให้สำหรับแห้งเนาะ แต่กระเพาะยังโก่งอยู่เลยค่ะ ก็ อาหารลูกป้อนค่ะ พี่นาป้อนด้วยอาหารลูกป้อนเนาะ ก็เตรียมมาแล้วเนี่ย อาหารลูกป้อน อาหารลูกป้อนของพี่นาเนาะ แห้ง แห้งจะร้องทำไม ร้องทำไมลูก มา มายายป้อนอาหาร พี่นาพามาชม เจ้าอ้วนกับเจ้าแห้งนะคะ อ้วนกับแห้ง เดี๋ยวพี่นาจะจับอ้วนให้ดูนะ อ้วนตัวก้มเลยนะ เดี๋ยวพี่นาจะจับอ้วนให้ดู อืม นี่นี่ดูนี่ดูอ้วนเนี่ยดูอ้วนกินเองนะเนี่ย เนี่ยอ้วนกินอาหารเองนะคะ นี่เดี๋ยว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 อ้วนเดี๋ยวขอหยุดยายดูดิ นี่ดูดิดูอ้วน อ้วนเขาเป็นพี่ของแห้งนะคะนี่ โอ้โหกระเพาะแบบว่า กินอาหารกินขนมปัง พี่นามีขนมปังให้อ้วนกิน อ้วนกินใหญ่เลยดูดิ ไม่ต้องมีใครป้อน อ้วนกินเอง อ้วนไม่งอแงเหมือนแห้งหรอกแห้งงอแง แห้งงอแงจะให้ยายป้อน จ้า พี่นาก็ อ่า พามาชมเจ้าอ้วนกับเจ้าแห้งนะ เป็นคลิปสั้นๆเนาะ อ้วนจะนอนแล้วเหรอลูก อ้วนจะนอนแล้วใช่ไหมรำคาญแห้งใช่ไหมลูก แห้งหยุดร้อง พี่อ้วนรำคาญนะนะเห็นไหมน่ะ อ้วนสีสวยมากเลยค่ะ นั่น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 ดูดิดูดิดูดิจ้ะ ค่ะ เป็นคลิปสั้นๆนะคะ เดี๋ยวพี่นาอุป้อนอาหารเจ้าแห้งก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ